สวัสดีค่ะทุกๆคนเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ EP ที่ 11 ของซีรีส์เรื่องนัดบอดวุ่นลุ้นรักท่านประธานนะคะ อยากจะบอกว่า EP นี้ทุกคนสู่ขิตแน่นอนนะคะ ก็คือ ฟินจิกหมอนแล้วก็เป็น EP ที่เรียกได้ว่าคนดูรอคอยมาทั้งนะคะเรื่องเลย สำหรับ EP ที่ 11 นี้นะคะก็ จะเป็นอีกหนึ่ง EP นะคะที่ส่งท้ายเนาะพรุ่งนี้จะเป็นตอนจบนะคะ วันนี้นะคะใครที่ยังไม่ได้ดูบอกเลยว่าต้องรีบดูนะคะจะจบแล้วค่ะ เรามาดูซีนนะคะที่ฟินจิกหมอนแล้วก็ซีนที่นะคะ เฮฮาแล้วก็โบ๊ะบะของ EP ที่ 11 ดีกว่านะคะที่เราคัดมาให้ดูกันนะคะ ก็ฉากแรกนะคะจะเป็นฉากที่ท่านประธานของเรานะคะกับชินฮารีเนี่ยอยู่ในโรงพยาบาลด้วยกันค่ะแล้วก็ชินฮารีเนี่ยนะคะกลับมาเพราะว่าเห็นว่าฝนตกค่ะก็เลยเป็นห่วงท่านประธานกลัวว่าท่านประธานเนี่ยจะกลัวฝนนะคะเธอก็เลยรีบกลับมาจาก การขึ้นแท็กซี่ที่จะกลับบ้านเพราะว่าเป็นห่วงท่านประธานนั่นเองนะคะ พอมาถึงปุ๊บเนี่ยก็ มาเผลอหลับนะคะอยู่บนเตียงของคนไข้ค่ะแล้วพอเธอตื่นมานะคะเธอก็รำพึงรำพันกับตัวเองว่าเธอเนี่ยหลับคาอกผู้ชายไปเลยนะคะแล้วก็มี kiss scene น่ารักเกิดขึ้นนะคะเป็น kiss scene ที่ ก่อนเธอจะกลับบ้านค่ะนะคะก็แอบจุ๊บท่านประธานไปหนึ่งทีเบาๆนะคะด้วยความน่ารักน่าเอ็นดูของแฟนนั่นเองนะคะที่ประสบอุบัติเหตุเนาะแล้วก็ได้รับบาดเจ็บที่แขนนะคะฉากนี้ก็เป็นฉากน่ารักน่ารักของ นางเอกกับพระเอกนะคะที่อยู่ด้วยกันแบบความเข้าใจต่อให้ท่านประธานใหญ่จะไม่เห็นด้วยกับการคบกันครั้งนี้นะคะ ต่อไปค่ะเป็นฉากที่ชินฮารีนะคะก็ได้ถูกท่านประธานใหญ่เนี่ยนะคะ ห้ามการคบกันของทั้งคู่เพราะว่า ท่านไม่เห็นด้วยแล้วก็ทำให้ เขาเรียกว่าทางบริษัทเสียหายอะไรประมาณนี้นะคะก็เลยกลัวหลานของตัวเองเนี่ยจะมีอันตรายเกิดขึ้นนะคะหากคณะกรรมการเนี่ยโหวตให้นะคะท่านประธานเนี่ยออกจากบริษัทอะไรประมาณนี้ ก็เลยโทรไปอ้อนแฟนค่ะเป็นฉากที่โทรไปอ้อนชินฮารีนะคะว่าทำไมไม่ยอมมาหาเลยนะคะซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่หนักของชินฮารีอีกหนึ่งวันเลยนะคะเพราะว่าต้องเจอเหตุการณ์ต่างๆมากมายนะคะทั้งท่านประธานบีบให้ออกนะคะแล้วก็ย้ายสาขาแต่ก็มีฉากน่ารักของพระเอกนะคะที่โทรมาอ้อนนางเอกนะคะว่า คิดถึงผู้หญิงคนหนึ่งเหลือเกินนะคะที่ เขาเนี่ยอยากเจอมาทั้งวันเลย สุดท้ายก็ได้แต่ระบายกับเพื่อนสนิทอีกคนนึงนะคะ ซึ่งก็เป็นตุ๊กตาที่เธอเคยให้ท่านประธานไว้นั่นเองนะคะ แล้วก็มีชื่อน่ารักมากเลยนะคะ ท่านประธานตั้งชื่อให้น้องว่าน้องห่วงใยนั่นเองนะคะ แล้วท่านประธานก็บอกว่าน้องห่วงใยเนี่ยหน้าตาเหมือนชินฮารีเลยแหละนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ น้องห่วงใย ต่อไปค่ะนะคะ เป็นฉากที่เขาเรียกได้ว่าเป็นฉากคู่จิ้นนะคะ อันนี้คือถ้าใครไม่รู้นะคะว่าทั้งสองคนนี้คือท่านประธานคังแทมูกับเลขาชาเนี่ยมีแฟนนะคะ ทุกๆคนก็ต้องคิดว่าคู่นี้เนี่ยเป็นคู่จิ้นกันแน่นอนนะคะ เพราะว่าความโบ๊ะบ๊ะของวันนี้นะคะ ด้วยความที่ท่านประธานค่ะประสบอุบัติเหตุแล้วแขนเกิดได้รับบาดเจ็บนะคะ เลขาชาก็ต้องมาเป็นคนคอยดูแลค่ะ ทั้งนะคะใส่เสื้อผ้าให้เอ่ยอะไรเอ่ยประคองกันเอ่ยนะคะ เป็นฉากที่นางพยาบาลค่ะ เข้ามาแล้วเห็นทั้งคู่นะคะกำลังจิ้นกันอยู่นะคะ แบบ คือด้วยความที่น้ำเสียงท่าทางแล้วก็สายตานะคะ มันไปหมดเลยนะคะ <laughs> ทั้งคู่ก็ รู้สึกโบบามากตอนที่พยาบาลมาเห็นนะคะ แล้วก็บอกว่าไม่ใช่อย่างนั้นนะ มันไม่ใช่อย่างที่คิดนะคะ ก็ไม่ใช่คู่จิ้นกันนั่นเองนะคะ แล้วก็ยังมีฉากที่หายใจรดต้นคอกันอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วทั้งคู่ก็ต่าง มีความโบ๊ะบะใส่กันนะคะ ว่าทั้งคู่ก็รู้สึกขนลุกนะคะ รู้สึกแบบว่า ทุกๆครั้งที่ต้องมีการใกล้ชิดกันอะไรแบบนี้นะคะ ก็ทำให้รู้สึกขนลุกขนพองไปเลยนะคะ ซึ่งเป็นคู่ที่เรียกได้ว่าน่ารักมากๆเลยนะคะ ทั้งคู่เนี่ยจะคอยช่วยเหลือกันนะคะ แล้วก็เป็นคู่ที่เขาเรียกว่า เข้ากันได้ดีมาก เข้าขากันได้ดีมากๆเลยนะคะ ทั้งคู่เนี่ยต่างช่วยกันเก็บความลับนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการนัดบอร์ดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของท่านประธานที่เก็บความลับการคบกันของท่านเลขาชากับนะคะยองซอคนสวยหรือนะคะเลขาชาปกปิดความลับของท่านประธานคังแทมูที่คบกับชินฮารีนะคะ ไม่ให้คุณปู่ รู้เรื่องนั่นเองนะคะ ก็เลยทำให้คุณปู่แอบงอนแล้วก็โกรธหลานทั้งสองคนนี้นะคะ ใน EP นี้ค่ะ ต่อไปเป็นฉากสู่ขิตนะคะ เป็นฉากที่ฟินมากๆเลยนะคะ ก็คือเป็นฉากที่ เรานะคะรอคอยกันมานานแล้วนะคะ ทั้งคู่นี้จิ้นฟินมากนะคะ พอพ่อของยองซอเนี่ยรู้ว่าเลขาชากับยองซอเนี่ยนะคะกำลังคบกันอยู่ค่ะ ก็เลยชวนทั้งคู่ไปกินข้าว ซึ่งนะคะก็ มีการพูดคุยกันนะคะ แล้วก็ ยองซอเนี่ยคิดว่าพ่อเนี่ยจะมาไม้ไหนอะไรประมาณนี้นะคะเพราะว่าดีนะคะกับลูกเขยเกินเหตุมากนะคะเกินเบอร์มาก สุดท้ายค่ะทั้งคู่ก็นั่งรถกลับบ้านนะคะแล้วก็มีซีนที่น่ารักมากๆเลยวันนี้เป็นซีนที่พวกเรารอคอยก็คือยองซอคนสวยค่ะขอท่านเลขาชาแต่งงานบนรถนะคะเพราะว่าตัวเองเนี่ยไปแอบเห็นแหวนนะคะที่เลขาชาเนี่ยแอบซื้อไว้นะคะแล้วก็เขาเรียกว่ากลัวนะคะว่ามันจะไม่ใช่เป็นของเธอค่ะเธอก็เลยรีบชิงขอ ประธานชาแต่งท่านเลขาชาแต่งงานนะคะซึ่งก็ โดนใจสาวแบบว่าเป็นตัวแทนของสาวในปีนี้เลยนะคะคือขอผู้ชายแต่งงานไปเลยจ้าสุดท้ายนะคะเลขาชาทนไม่ไหวค่ะต้องเบรกรถนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยได้เตรียมการที่จะขอยองซอแต่งงานแล้วแต่ยองซอดัน นะคะแย่งซีนเขาไปหมดเลยค่ะเพราะว่าเธอขอผู้ชายแต่งงานก่อนนะคะ ท่านเลขาชาก็เลยลงจากรถแล้วก็มาทำการขอเธอแต่งงานเป็นเรื่องเป็นราวนะคะซึ่งก็เป็นฉากที่ฟินจิกหมอนไปเลยนะคะฉากนี้ค่ะตายไปเลยค่ะสำหรับคนสุดโสดนะคะเป็นฉากที่เรียกได้ว่า the best มากๆนะคะ แต่มี the best กว่าวันนั้นค่ะวันนี้นะคะอยากจะบอกว่าเมื่อนะคะฉากการขอแต่งงานจบไปค่ะมีซีนของ the best the best ในวันนี้เลยนะคะก็คือเป็นซีนของ love scene นะคะที่เราใฝ่ฝันแล้วก็รอคอยมา ตั้งแต่ต้นเรื่องนะคะ คือ คู่หลักของเรานั่นเองซึ่งท่านประธานคังแทมูกับชินฮารีนั่นเองนะคะ love scene วันนี้ไม่ทำให้ผิดหวังค่ะแล้วก็ไม่ธรรมดาจริงๆนะคะสมการรอคอยค่ะแล้วก็ทำเอาแฟนคลับนะคะ ฝันนะคะแล้วก็สู่ขิตกันไปตามๆกันเลยสำหรับซีนนี้ในวันนี้นะคะเป็นฉาก love scene ของท่านประธานคังแทมูกับชินฮารีของเราที่เรียกได้ว่าดุเดือดมากๆเลยนะคะในเมื่อคุณปู่ค่ะห้ามการคบกันนะคะ ก็ข้ามขั้นไปเลยนะคะ ซีนนี้นะคะก็เป็น ซีนที่เรียกได้ว่า คนดูนะคะคือโอ๊ยไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ ท่านประธานพาทัวร์รอบห้องไปเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะโซฟาค่ะไม่ว่าจะเป็นผนังห้องไม่ว่าจะเป็นโต๊ะในห้องนะคะหรือนะคะซีนที่นะคะเป็นเตียงค่ะนะคะ คือเรียกได้ว่าพากันทัวร์รอบห้องเลยนะคะเป็นนะคะฉาก love scene ที่เรียกได้ว่าครบครันมากๆแล้วก็ทำได้ดีมากๆเลยนะคะทั้งท่านประธานกับชินฮารีของเราเนี่ยคืนนี้คือไม่มีใครยอมใครเลยนะคะคืนนี้เราได้เห็นแผ่นหลังของท่านประธานก็ เรียกได้ว่าสู่ขิตกันไปตามๆกันเลยนะคะ ชินฮารีก็แบบแซ่บไม่ไหวนะคะ สำหรับคืนนี้เราก็เรียกได้ว่า ไม่มีอะไรดีต่อใจเท่าฉากนี้อีกแล้วนะคะ เป็นฉากปิดท้ายของวันนี้นะคะ แล้วก็ แสงไฟที่อยู่ในห้องนะคะ คืออยากจะบอกว่าโรแมนติกมากๆค่ะนะคะ ในฉากที่อยู่บนเตียงนะคะ แล้วนางเอกถอดเสื้อของพระเอกทำให้เราได้เห็นนะคะสรีระของท่านประธานที่แซ่บมากๆนะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ วันนี้นะคะก็ปิดฉากลงไปด้วยซีน love scene ของคู่หลักนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้เราต้องตามมาลุ้นกันต่อนะคะว่าทั้งคู่เนี่ยจะฝ่าด่านท่านประธานใหญ่ไปยังไงนะคะ โดยที่ท่านประธานใหญ่เนี่ยได้บีบให้ชินฮารีเนี่ยลาออกหรือไม่ก็ต้องย้ายสาขาหรือนะคะท่านเนี่ยต้องการให้ท่านประธานคังแทมูเนี่ยไปประจำสาขาอยู่ที่อเมริกานะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนมาตามเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่นะคะในวันนี้ดูซิว่าท่านประธานใหญ่ของเราจะได้อุ้มเหลนเลยหรือเปล่านะคะสำหรับวันนี้ค่ะก็ต้องขอลาไปด้วยฉากฟินๆจิกหมอนแบบนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการดูซีรีส์นะคะ สวัสดีค่ะทุกๆคน